เดินเจอหน้ากันน่ะ ไม่ใช่กูที่ต้องเป็นคนหวั่นไหวอ่ะไม่ใช่กูที่จะต้องหลบสายตานั้นน่ะ แต่ถามว่าโอเคมองมาทางกูเนี่ย มึงอาจจะไม่เจออะไรอีกแล้วนะ เพราะว่ามึงได้ปิดประตูบานที่มึงมีโอกาสได้รู้จักกูแล้วในฐานะแฟนน่ะ หลังจากวันนี้มองมาที่กูเนี่ย มึงก็จะมองไม่เห็นอะไรอ่ะนอกจากกูที่เป็นกูในขณะที่กูก็มองไปที่มึงกูก็ โอเค ไอ้เหี้ยพอมึงมีคำว่าเคยนำหน้าก็เคยเป็นแฟน เคยรักกัน เคยนู่นเคยนี่กัน พอมีคำว่าเคยนำหน้าแปลว่านั่นคือเรื่องอดีตไปแล้ว ซึ่ง มันควรจะต้องปล่อยให้มันไหลไปตามกาลเวลา เดินเจอหน้ากันน่ะ ไม่ใช่กูที่ต้องเป็นคนหวั่นไหวอ่ะไม่ใช่กูที่จะต้องหลบสายตานั้นน่ะ แต่ถามว่าโอเคมองมาทางกูเนี่ย มึงอาจจะไม่เจออะไรอีกแล้วนะ เพราะว่ามึงได้ปิดประตูบานที่มึงมีโอกาสได้รู้จักกูแล้วในฐานะแฟนน่ะ หลังจากวันนี้มองมาที่กูเนี่ย